ค่ะเดี๋ยวจะ test ชุดนี้นะคะชุดนี้เป็นงานตัวยาวนะคะปีกแคบลำแปดมิลแล้วก็งานตัวสั้นนะคะปีกแคบลำแปดมิลนะคะเป็นหนังสติ๊กลำเหล็กสองระบบทุกตัวนะคะค่ะสิ่งที่จะได้นะคะก็คือนี้เลยนะคะลูกแปดมิลนะคะหนึ่งร้อยลูกลูกดอกหนึ่งดอกนะคะจะได้แบบนี้เลยนะคะยางติดปืนไปหนึ่งเส้นแบบนี้เลยนะคะเสริมได้ทุกตัวนะเสริมยางเพิ่มได้นะคะค่ะเดี๋ยวมา test กันเลยนะคะแรกนะคะค่ะค้ำนะแล้วก็ดึงยางเข้าหาตัวต้องใช้แรงนะคะเวลาดึงยางนะโอ้ยลำแปดมิลนะคะใช้ลูกแปดมิลใส่ลงไป safe นะคะมือซ้ายกดไปทางขวาลองไกปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะค่ะมาตัวต่อไปเลยค่ะค้ำนะคะดึงยางเข้าหาตัวเราแล้วก็จัดยางนิดนึงนะให้เขาพอๆกันลำแปดมิลนะคะใช้ลูกแปดมิลนะใส่ลงไป safe นะคะมือซ้ายกดไปทางขวาลองไกปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะค่ะมาตัวที่สามเลยนะคะดึงยางเข้าหาตัวลำแปดมิลใส่ลูกแปดมิลนะคะใส่ลงไป safe มือซ้ายกดไปทางขวาลองไกปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะค่ะตัวที่สามแล้วนะอ่าทีนี้ตัวที่สี่นะคะตัวยาวมีสี่ตัวนะอันนี้ตัวที่สี่นะคะค้ำนะดึงยางเข้าหาตัวเราลำแปดมิลใช้ลูกแปดมิลใส่ลงไปถ้าไม่ลงต้องหาอะไรเขี่ยนะเขาไม่ลงก็มันติดสีติดเศษเหล็กอะไรก็หาไม้เขี่ยหาอะไรเขี่ยนะ safe นะคะมือซ้ายกดไปทางขวาลองไกปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะสี่กระบอกนะคะตัวยาวเดี๋ยวเราจะมา test งานตัวสั้นกันเลยนะค้ำนะคะดึงยางเข้าหาตัวเราจัดยางนิดนึงนะคะลำแปดมิลใช้ลูกแปดมิลนะคะใส่ลงไป safe มือซ้ายกดไปทางขวาลองไกปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ อืม ต่อเลยนะคะ ค่ะ งานตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสั้นนะ อ่าค้ำนะคะ ดึงยางเข้าหาตัว จัดยางนิดนึงนะคะ ลำแปดมิลนะคะ ใช้ลูกแปดมิลใส่ลงไป safe มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ